ครับ ขณะนี้ผมเพิ่งเอาน้ำให้ช้างกินครับ
ตัวไหนคะ
น้องไอ้แม่พลอยครับ
ไม่พลอยแล้วทำไมต้องทำแบบนั้นคะ
เพราะว่าไม่ไม่ทำแบบนี้ไม่ได้ลูก เขาไม่ดึงสายไปครับ แล้วทีนี้แม่ไม่ได้ไม่ได้กินเลยน้ำ
น้องเมษาแย่งใช่ไหมคะ โอเค
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ ท่าเล่น ท่าอะไร
น้ำสักขวดหนึ่ง ไป เออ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 ใส่เข้าจมูกใช่ไหม
เออใช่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 
ใส่เข้าจมูกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ <laughs> ก็จะบอกกับพ่อว่าใช่ใช่ <laughs> เต้น
บกไปไหนบกมือไปไหน
โบกโบกโบก
อุ๊ย
บุย
ไปด้วยเหรอ ตดด้วย เออ
อืม
ไปดูนะจะทำอย่างนี้มา
ทั้ง ทั้งเสียงทั้งตดตุ๊บตุ๊บ
คอยดูนะมาแล้วปั๊บ
อือฮึอือฮึ
นี่ คอยดูคอยดู
นู่นนู่นพ่อเอาอะไรให้พ่อเอาอะไรให้ เมษาพ่อเอาอะไรให้เมษา
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูนะ
อืม
เอ้ย
มันเล่นคนเดียวก็ได้
นอน
กินหญ้าดีกว่าสบายใจ ไปแย่งแย่งสายยางไม่พลอย
อย่างแม่อย่างเดียว
แย่งแม่อีกแล้วพ่อบอก หยิบแล้ว ก็ มาแล้วที่ได้ยินเสียงน้ำวิ่ง
เดี๋ยวมามา
วิ่งหาพ่ออย่างไว
ก็ตา
ทรายเข้าตาล้างทรายออกก่อน
สายเข้ากระตา
โอ้โห พ่อ
ฝึกฝึกฝึก
<laughs> พ่อเลย มันเย็นแล้วนะคะเนี่ยค่ะเด็กน้อยชอบเล่นน้ำมาดู พ่อแกล้ง <laughs> โอ้โหจะจะเยี่ยวจะเยี่ยวขี้แตก
ขี้ไหม
จะขี้ขี้ขี้แล้ว
ดุ่ม
ขี้ออกไหมอ่ะ
ไม่ออก
ขี้ไม่ออก เบง
เป็นอะไรก็ไม่รู้
ปวด ปวดอึ เป็นไง
กินเดียว
ไปเอาคาดคาดออกแล้วลูก เหยียบแล้วไปเอาคาดคาดออก พอแล้วแฉะ พี่แป้งไปปิดน้ำแฉะ พอแล้ว แต่ให้เล่นก็เล่นอยู่นี่แหละ มันเย็นแล้วเดี๋ยวหนาว คาดออกไปทางนู้นนะ อืม เล่นเล่นอะไรนั้น โอ้โห จะกินดินป๊าป๊า จะกินดิน เขาต้องกินอื้อกินดินก่อนใช่ไหม
ไอ้นั่นออก จานจานดาวเทียม
ไหน ที่ไหน
จานดาวเทียมนู้น
ไปแล้วไม่มีใครเล่นกับหนูเลยเหรอวันเนี้ย ฮะ แอบ แอบแอบ แอบ ดูแม่นะแม่ก็จะห่วงตลอดเวลาลูกเดินไปทางไหน มา ไปไหน ไปไหน ไม่มีใครเล่นด้วย พี่ปอหายเหรอ ฮะ พี่ปอหายเล่นคนเดียว เล่นคนเดียวก็ได้ นะคะ กินได้ไหมลูก กินได้ไหมครับ เมษากินได้ไหมครับ ไป แย่ง อาหารแม่นะคะ เมษากินได้ไหมลูก กินได้แล้วเหรอลูก คนเก่งดู พ่ออาบน้ำให้อย่างหล่อ พ่อกลัวทรายเข้าตา ดูนะคะ หลังที่จากพ่ออาบน้ำให้แล้วพ่อไปธุระข้างนอก ลูกชายพ่อประมาณนี้ <laughs> พ่อจะเห็นไหมว่าลูกชายพ่อเป็นยังไง <laughs> ดูนะคะ อ๋ออ๋อ พยายามที่จะหยิบ พยายามที่จะจับนะคะ จับ จับดิน นะคะ พยายามที่จะ จับดินนะคะ ใส่ปาก อ้าว แล้วหนูไปนอนทับสับปะรดแม่ เดี๋ยว เด็กงอแง เมื่อก่อนไม่ได้เป็นหลุมแบบนี้นะคะ ไม่มีหลุมอะไรเลย เพราะเล่นน้ำไป ขุดดินไป แม่กับลูก เมษาครับ เมษาครับ คัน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  ไม่ยุ่งกับแม่ แม่อย่ามายุ่งกับหนู หนูจะกิน หนูจะกิน แม่อย่าเพิ่งเรียกหนู หนูจะกิน ดูดูมือน้อยๆ มือน้อยๆ มันเขย่า มันเคี้ยวมากเลยค่ะ เริ่ม เริ่มที่จะมี เริ่มที่จะมีตูด เริ่มที่จะมีพุงแล้วนะคะ เริ่มมีก้น มีพุงแล้วนะคะ เริ่ม โอ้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  โอ้ มดกัดไหมนั่น ไปเหยียบของแม่ทำไมล่ะลูก เสียงแม่แก้วฟาดอาหาร มาแล้ว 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 อุ้ยอุ้ยคาบมาด้วย คาบมาด้วยหนึ่งใบ คาบมาได้ด้วยหนึ่งใบ แต่ ฟันกำลังขึ้นนะคะ วิชาตัวเบาปีนคอก ผมเก่งที่สุด ครับแม่นะคะ อ่ะอ่ะอ่ะกินกินกินลูกจะได้แข็งแรงอ่ะกิน กินแล้วไม่มีไม่มีฟันแล้วหนูจะเอาฟันไหนเคี้ยวลูก ฮะ อ่ะเอากินกินหนูจะกิน อ่ะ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 โอ้ทำเหมือนแม่พลอยโอ้ทำแบบนี้แม่พลอยทำแบบนี้ ทำแบบแม่พลอยแล้วจะกินได้โอเคโอเคเอาทำทำ ทำแล้วใส่ปากได้ไหม ทำแบบแม่พลอย โอ้ยหล่น ดู นะคะ พยายามหยิบ โอ้โหเก่งมากหยิบได้แล้วหยิบของเริ่มหยิบของเป็นแล้วนะคะ โอเคใส่ปากเอาใส่ปากเคี้ยว เคี้ยวด้วย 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 โอ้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 มดกัดแน่เลยนี่ มดกัดแน่ๆเลยแม่ว่านี่ เออ แม่พลอยทำให้หนูดูแบบนี้หนูทั้งทำแบบนี้แล้วหนูจะกินได้นะคะ เด็กน้อยผู้น่ารัก ที่กล้องสั่น บางครั้งก็ใส่ไม้กันสั่นนะคะแล้วทีนี้เนื่องจากสาวป่วยนะคะมันก็เลยจะสั่นสั่นสั่นหนักกว่าเก่าบ้างพี่พลอยทำไมทำแบบนั้นลูกนะคะ ต่อหน้าต่อตาเลยนะพี่พลอย ก็จะมีสั่นบ้างอะไรบ้างนะคะเนี่ยค่ะเหตุผลที่ว่าสาวกับพ่อศักดิ์ไปไหนด้วยกันไม่ได้ เหตุผลนี้ บางทีแม่กินแล้วแม่จะหงุดหงิดนะคะคนเนี่ยค่ะ คนนี้เขาก็ชอบกวนแม่เขาเวลาแม่เขากินนะคะ เขาก็อยากกินอยากกินนะคะ เรียนอยากกินนะคะดู ค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปของเราด้วยนะคะถ้าสั่นบ้างอะไรบ้างก็ขอโทษมากๆนะคะเพราะว่าช่วงนี้ ป่วยแล้วก็จะเป็น ถ้าพ่อว่างก็จะให้พ่อมาถ่ายแทนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ